สามหมอสามมอบ ดูแลใกล้ตัว ใกล้บ้าน ใกล้ใจ เพื่อให้คนไทยทุกเพศ ทุกวัยเข้าถึงทุกบริการอย่างต่อเนื่อง ลดการเดินทาง ลดความแออัดของโรงพยาบาล คนไทยทุกครอบครัวมีหมอประจำตัว สาม คน หมอคนที่หนึ่ง หมอใกล้ตัวอสม หมอประจำบ้าน เป็นคนในชุมชนที่จะเป็นผู้มอบบัตร แนะนำตัวหมอประจำตัว สาม คน ทำหน้าที่เยี่ยมบ้าน ให้คำแนะนำ คัดกรอง ช่วยเหลือ ดูแลถึงบ้าน หมอคนที่สอง หมอสาธารณสุข หมอใกล้บ้าน ซึ่งอยู่ในตำบลและชุมชน จะเป็นผู้มอบการดูแลผู้สูงอายุติดบ้าน และทำหน้าที่เยี่ยมบ้าน ประสานงานหมอคนที่หนึ่ง และหมอคนที่สาม พร้อมทั้งดูแลส่งเสริมสุขภาพ และส่งต่อผู้ป่วย หมอคนที่สาม หมอครอบครัว บ้านหมอใกล้ใจ เป็นหมอใกล้ใจ อยู่ในโรงพยาบาล เป็นผู้มอบการรักษา ให้คำปรึกษาประชาชน ดูแล รักษา ประสาน ส่งต่อช่องทางพิเศษ ประชาชนจะรู้จักว่าหมอประจำตัว สาม คนชื่ออะไร มีช่องทางติดต่อ ขอคำปรึกษา และหมอทั้ง สาม คนจะรู้จักกัน โดยมีเทคโนโลยีมาช่วยหลากหลายช่องทาง เช่น โทรศัพท์ แอปพลิเคชัน
พวกเราคืออสม วันนี้เราพร้อมแล้วที่จะดูแลให้คำปรึกษา และจะพาหมอคนที่สองคนที่สามไปรู้จักกับท่านถึงบ้าน
เป้าหมายของโครงการคือ การที่อสมทุกคนเป็นหมอประจำบ้าน อสมหนึ่งคนจะดูแล สิบถึงยี่สิบ ครัวเรือน มีอสมทั่วประเทศทั้งสิ้นกว่า หนึ่งล้านห้าหมื่น คน
เราจะทำหน้าที่ในการประสานงานหมอคนที่หนึ่งและหมอคนที่สามรวมทั้งให้บริการดูแลสุขภาพทุกท่านถึงที่บ้านครับ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หมอสาธารณสุข หนึ่งคน มีเป้าหมายในการดูแลประชากร ครอบคลุมระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อย คน
เราจะเป็นที่ปรึกษาด้านปัญหาสุขภาพแก่ท่านทุกที่ทุกเวลา ท่านสามารถปรึกษาผ่านทางโทรศัพท์หรือทางแอปพลิเคชันต่างๆได้ครับ
เราเชื่อมั่นว่านโยบายนี้จะช่วยทำให้ประชาชนได้รับบริการด้านสุขภาพได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ทั่วถึงและทันท่วงที ได้รับการดูแลและรักษาพยาบาลอย่างมีประสิทธิภาพ นี่ก็คือของขวัญปีใหม่ที่เราอยากมอบให้คนไทยทุกครอบครัว ห่วงใยในการดูแลสุขภาพของคนไทยเหมือนดั่งญาติมิตรด้วยหัวใจของพวกเรา ชาวกระทรวงสาธารณสุขทุกคน
ทุกคนดีใจนะคะ ที่เห็นคุณแม่ดีขึ้น รวมทั้งประชาชนในพื้นที่ตำบลบางไผ่ ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงจากทีมหมอสามคนขอขอบคุณค่ะ